พี่น้องครับ มากินปลาเผานำกันครับ กินข้าวแลงนำกันแซ่บๆ ครับผม ปลานิลเผาตัวใหญ่ๆ เลยครับ ก่อนอื่นเรามาเตรียมวัตถุดิบครับผม ปลานี่คั่วเรียบร้อยครับ เอาตะไคร้ยัดท้องหรือว่าปากเรียบร้อยครับ บ่เอาไปย่างนะครับพี่น้อง เอาไปใส่เครื่องอบเลยครับ เตาอบลมร้อนเลยครับพี่น้อง สุกไวครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับพี่น้อง เราก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มรอเลยครับผม น้ำจิ้มรสเด็ดแซ่บๆ ฝีมือพี่จันหอมพี่สาวครับผม เบิ่งหน้าตาน้ำจิ้มแล้วครับพี่น้อง เด็ดแน่นอนครับ แล้วก็จะมีผักครับ ผักกาด ผักชี ผักสลัดนะครับ เตรียมไว้ครับ ไปชมบรรยากาศในการกินครับผม กินไปนำโซเลกันไปนำล่ะครับพี่น้อง
จักสดบ่สดล่ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง
สดเด้ มาหยาอยู่สงกรานต์ปีนี้จังแม่นมันสดชื่นเนาะ อุดมสมบูรณ์ ฝนสิดีดอกปีหน้า
เดี๋ยวมื้อแลงก็ตกแล้ว
อึ่งออกบ่ล่ะ
อึ่งบ่ฮ้อง แล้วแป๊บ ตั้งไว้มันซื้อแม่นบ่ออก
เออ นี่
ได้ปลา เดี๋ยวปลาก่อนเด้อ ปลาก่อน เห็นไหนบัด
เป็นแล้วที่เจ้า มุงเข้าปากก็ได้ ผักใส่ส่ำนั้นบ่
ไม่ต้อง เอาอะไรใส่อีกอ่ะ
เอาหำใส่ลำบ่
หนึ่ง สอง สาม อ้าม นี่สิล่ะ อื้อหือ
อย่าแค้นนะ
โอ้ กูแค้น สิไปอัน เบิ่งอัน
หมอลำเจ้ะ
หมอลำวงย้อนยุค ก็เลยบ่ได้ไป เพราะว่าแม่แต่ขับรถบ่เป็น ก็ขับรถเป็นนั่นบ่ โอ้ย บ่ได้ห่วงดอก สิขับรถไปเอง แซ่บ
แซ่บ
แซ่บหลาย
จานที่เป็นก้อน
ไอ้ยะ เออ
มีขาเด้
หลังจากกินปลาเผาอิ่มๆ แล้วครับ มื้อนี้ก็สิพามาเที่ยวรำวงย้อนยุคนะครับ อยู่บ้านหนองคูน้อยนะครับพี่น้อง โดย อบต. เคนพามานะครับ กับพี่แพงนะครับ เอื้อยแพงพี่สาวนะครับ คนสวยนะครับ พามาเบิ่งว่าซั่น รำวงย้อนยุค หลายๆ หม่องอาจนิยมกันครับ แต่อยู่นี่ก็เป็นหม่องหนึ่งครับที่นิยมสืบสานประเพณีนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับ ตั้งแต่สมัยเก่าแก่เลยครับพี่น้อง ม่วนกุ๊บคือเก่าครับ แดนเซอร์มีแต่คนงามๆ ครับ มาพ้อพี่พ้อน้องนะครับ โอ้ สุดยอด ทั้งบ้านหนองบัวแดง บ้านหนองคูน้อยนะครับพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศเลยครับ ม่วนอีหลีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องแหน่เด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปฟ้อนก่อนครับผม ม่วนเลยครับพี่น้องสงกรานต์